ไม่ล่ะ เขางอนแล้วไม่ต้องเลย
อย่างอนนะถ้างอนไม่พาไปประจวบนะวันเนี้ย เดี๋ยวพาไปโต้คลื่นนะ
เพื่อนเล่นหรือไงฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่องค์หญิงก็หม่อมอยากให้องค์หญิงยิ้มอ่ะ
ไม่ต้องเลย
นี่รู้นะว่าเข้าใจผิดเนี่ยกระหม่อมฉันเนี่ย รู้ทุกอย่างแหละกระหม่อมฉันที่ขอองค์หญิงที่ราวันเนี่ยขอชีวิตกับพ่อปู่เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ากระหม่อมไปรักองค์หญิงที่ราวันเลย มันเป็นคำมั่นสัญญาลูกผู้ชาย
จะเชื่อได้ยังไง
ที่กระหม่อมมีต่อพ่อปู่แค่นั้นเองก็พระองค์ท่านมังสุมารู้ทุกอย่างหมดแล้วมีองค์หญิงนี่แหละที่สะบัดหน้าหายไม่ฟังเหตุผลเลย
ก็ตัวเองอะไปที่ไหนก็ขอผู้หญิงที่นั่นไปเรื่อยนั่นแหละ
ขอแต่ขอว่ามาทำอะไรเหตุผลเขามีคนเรามีเหตุผลทุกคนแหละ
แก้ตัว
ไม่เคยแก้ตัวเคยแต่แก้ผ้าอย่างเดียว แก้แก้
นี่ พูดอะไรเนี่ย
อาบน้ำไม่แก้ผ้าหรือไง อืมอาบทั้งผ้าบ้าทำไม่เป็นหรอกทะลึ่ง
เพื่อนเล่นหรือไงฮะมังช่อปากดีจังเลยนะ
<laughs> องค์หญิงยิ้มเถอะเอ้ย อืมองค์หญิงก็บอกฉันเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ไม่เคยรักใครอยู่แล้วก็บอกมีองค์หญิงคนเดียว
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยเขางอนแล้ว
งอนอีกแล้ว
ก็งอนนะสิ
นี่ ฟังบางช่อก่อน
ถ้าจะให้เชื่อ ตัวเองก็สาบานเลยสิ
สาบาน
สาบานเลย
สาบานไม่ดีหรอก
ให้ฟ้าผ่าตายไปเลย
รบกวนเจ้าที่เจ้าทางเขาจะหลับจะนอน อย่าไปสาบานเลย
ทำเป็นพูดดีนะ ทำให้หญิงเสียใจอีกแล้วนะ
แม่คุณ หน้าว่า
เสียงปรบมือจ้า
สงสา
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ร พี่ชาย
จะสงสารดีไหมเนี่ย
ไม่เคยรักใครเชื่อไหมการดา
ไม่เชื่อหรอก
แค่เพียงเจอหน้านวลน้องก็ดังถูกต้องไปด้วยมนตรา
ปากหวาน
ไม่เคยเจอเจอหญิงใดจะงามวิไลบาดใจบาดตาไม่ใช่พี่จะแต่งชมมาหลอกตากลมให้ตรงอุรา
พูดดีนะ
เชื่อป่าเถิดนา รัก
ไม่เชื่อหรอก
สัญญากับมาก็ได้เชื่อ มาเชื่อป้าเหอะ
ทำชายไร เหลือ
ทำไมอ่ะ
พ่อเสือสตรี
กระหม่อมฉันพูดจริง
เห็นมามากมีเจ็บช้ำดวงใจ
รักคนเดียวแหละ
ไม่ทันจะได้พอ ถูกหลอกให้รอแล้วก็หนีหาย
ไม่หรอก
เมื่อเขายังไม่ทันดำก็ต้องเจ็บช้ำระกำดวงใจ พอลงไปเชื่อคำย่อต้องท่องคำรอต้องรอรำไป
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่เป็น ไหม เปิดใจ จริงไหม ว่าจะ
ยืนซึมฟังสา ว
ไม่ต้องมาออดอ้อน
ปวดร้าวสวงใน
ดราม่าอีกแล้ว
เหมือนคนเป็นไข้แต่ไม่มียา
พอทำผิดก็เป็นอย่างเงี้ยตลอด
เห็นที่จะต้องตัดใจ
จะตัดง่ายๆอะไรพี่จ๋า
ก็ใจของเจ้าไม่รัก
อย่างงอนมากนักไปเลยพี่
งั้นเราต้องเดินควงแขน
ถ้าอยากเป็นแฟนพี่ต้องสัญญา
มาจำแก้มขวาเห็นไหมติดกันแล้ว
อย่านะ ขายหนา
ซ้าย้ขวาเลย
ผู้ชม เชื่อได้แน่นะ
เชื่อเหอะ
ก็ป้ากะล่อนนะหนูเลยไม่อยากเชื่อ
องค์หญิงก็หม่อมฉันไม่เคยหลอกอยู่แล้ว
พูดจริงนะ
จริง
สัญญาก่อนว่าจะไม่ทำให้หญิงต้องเสียใจอีกแล้ว
กระหม่อมไม่เคยทำให้เสียใจ โอ้แม่สาวไว้ใช้ไล่จังเลยโอ้แม่คุณเอ๋ยสวยจริงๆเอ๋ยน้องพี่มองปั๊บฉันจับหัวใจมือไม้มันสั่นทุกที
เหรอ
สวยหุ่นดีน่ารักแบบนี้ พี่ทนไม่ไหว
อย่าพูดแล้วอะไรช่วยโดยเดิมเดิมอย่าหลอกให้ครามไม่คิดจะตามรักให้เจ้าชู้อยู่ทุกคราเห็นท่าจะจับไม่ไหวเดี๋ยวพี่มีมากไหมมากี่ได้
ฮิ จับได้ แต่ไม่มีอะไร
พี่ชายส่งยิ้ม
รักไม่ลวงหลอกหญิงรักจริงๆจุบๆมาหลอกมาไหลให้ทุบแล้วเอาตัวไปโยนทิ้ง
จะรักกันนานแค่ไหนพี่ไว้ใจจริงๆแม้มาหลอกหญิงถ้ารักไม่จริงก็คงไม่คง
นานสิ ไม่หลอกเป็นลิงรักจริงไม่จางเธอเถิดน้องนางรักไม่เลือนลางเลี้ยวหลบ
รักจริงก็รีบมาขอน้องรอให้พี่มาขอจะยอมให้สมขอเพียงอย่าพอว่าพี
อด ได้เล่ย
นอกใจ
ขอให้เชื่อใจกันก็พอแล้ว
สัญญาแล้วนะ
สัญญาเมื่อสายัน ฮิ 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 รักไม่ลวงหลอกหญิงรักจริงๆจุบจุบถลอกมาไหลให้ทุบแล้วเอาตัวไปโยนทิ้ง
จะรักกันนานแค่ไหนพี่ไว้ใจจริงๆแม้เข้ามาหลอกหญิงถ้ารักไม่จริงก็คงไม่คง
ไม่หลอกเป็นลิงรักจริงไม่จางเจะเถิดน้องนางรักไม่เลือนลางเลี้ยวหลบ
รักจริงก็รีบมาขอน้องรอให้พี่มาขอจะยอมให้สมขอเพียงอย่าพอว่าพี่นอกใจ
จะรีบมาขอจงรอพี่กลับมาพบ
จริงนะ
จะรีบมาพบจะมานอนซบ ในแก้วตา
ขอบคุณอีกครั้งครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ดู